ไข่เจียวของเราจะไม่ธรรมดาอีกต่อไป แน่นๆ อ่ะ อื้อหือ กรอบมากเลยเนาะ อื้อหือ อื้อหือ ไม่หยุด หยุดไม่อยู่แล้วอย่างเงี้ย โปะเพิ่ม โปะเพิ่ม อื้อหือ ไข่ล้น ไข่ล้น โตๆ เลย คำโตๆ เลย อื้อหือ บอกเลยว่ามหากาพย์อะ จริงๆ ฟินอะ ใส่ยาวอย่างนี้ อย่างนี้ใส่ยาวอย่างเงี้ย บอกเลย อย่างนี้ใส่ยับ อย่างนี้ยับเลยอย่างนี้ เอาแบบจุกๆ จุกๆ อื้อหือ ไม่รู้จะบอกอะไรแล้วอะ ไปลองเองแล้วกัน ในตะกร้าข้างล่างอะ